สวัสดีค่ะท่านผู้ชม
อ๋อสองลำบ่ครับ
มื้อนี้เจ๊แดงก็ได้มีโอกาสออกมาข้างนอก เปิดหูเปิดตาเนาะ
บ้านของพระอาจารย์ไปลงช่องอยู่
มากับดอลลาร์ค่ะ
ครับแต่ว่าผมทำไป
มาขอเลขนำพระ
ไปนั่งเว้าเอา
อาจารย์นำปู่
ครับผมก็เลยว่าผมบ่รู้ว่าอยู่บ้านใดได้ได้ยินแต่ว่าอยู่บ้านดอนหัน
ได้ยิน ได้ยินอั่นแม่วิทย์
คุณยายวิทย์เว้าให้ฟัง
เลาเว้า ได้ยินแม่วิทย์เว้าก็เลยชวนดอลลาร์มาว่าเลขปู่เข้าอ่ะค่ะท่านผู้ชมมาชมบรรยากาศข้างนอกบ่ใครได้ออกข้างนอกจักเที่ยที่นี่อยู่ใกล้บ้านมื้อนี้อากาศครึ้มครึ้มหนามากก็เลยมาเป็นภูแหมป๊าดจะเคี่ยวคันเคี้ยวหมากสิขอภูปู่ไปเคี่ยวอยู่ค่ะ
งวดที่ผ่านมาของพระอาจารย์หกสองเลยครับ
พุ่นน่ะ ภูแหม
เขาตรงๆเลย
ชมบรรยากาศข้างนอกกัน
แต่ว่าช่อง ผมมันเป็นช่องน้อยมันบ่ค่อยมีคนคนเบิ่งครับคนเบิ่งแค่สองสามร้อยสี่ห้าร้อยนึงจังซี้ครับบ่คือช่องบ่าวเฒ่ากับแม่หมูคนคนเบิ่งแค่น้อย
ค่ะ น่าอยู่ น่าอยู่สะอาดสะอ้านเนาะปู่เนาะปู่อิหยังคืออายุน้อยๆนึงเอิ้นพระอาจารย์
พระอาจารย์ครับผม
เนาะ
พระอาจารย์
โอ้บรรยากาศน่าอยู่เด้ล่ะเนาะพระอาจารย์อายุจักปีแล้วคะ
สี่สิบห้าสี่สิบหก
เออยังน้อยอยู่เนาะรับอันนั้นนำบ่รับอันดูดวงรับขันนิมนต์อิหยังเกาะเพิ่นเอิ้นบ่
เปิดดวง
เปิดดวงแต่งแก้เสียเคราะห์ไปจั่งซั้นบ่
อืมแต่ว่าบ่บ่บ่เบิ่งดอกบ่เบิ่งดวง
ป๊าด บ่เบิ่ง
เรื่องเพราะว่า
อ๋อแค่เปิดดวงซื่อๆบ่ครับ
เว้าบ่เก่งนะบ่ค่อยเว้านะ
อ๋อ
เปิดดวงนำ
มีแต่เปิดดวงให้
คือเปิดดวงทำพิธีซื่อบ่ครับ
เออ
ทำพิธีให้เห็นบ่าวเฒ่ากับแม่หมูเว้าอยู่ว่าพระพระ
ส่วน ส่วนมากก็
พระอาจารย์เปิดดวงให้อยู่ว่าซั่น
เฮ็ดเฮ็ดเวทีที่เพิ่นถ่ายก็บ่ได้สวดหยังหลายส่วนมากไปสวดกลางคืนให้เขาเจ้า
อ๋อครับผม
สวดหยังกลางคืนค่ะจ้ะ
ก็สวดธรรมนี่ล่ะให้เขาเจ้า
สวดธรรมแบบใด
สวดทำ สวดทำพิธีนี่บ่ครับผม
เออสวดทำพิธีเสริมดวงเสริมโชคลาภให้เขาเจ้านี่ล่ะ
อ๋อ
ครับ
อธิษฐานนั่งอธิษฐานให้เขาเจ้านะ
ครับ
อืมสวดกลางคืนซั้นบ่
สวดกลางคืนนั่นคันสวดออก YouTube มันบ่ได้สวดหลายนะ
บ่แม่นๆบ่หมายถึงว่าเฮ็ดเฉพาะบุคคลจั่งมาหาจั่งซี้
ก็พวกที่เขาเจ้ารายชื่อมาเขาเจ้าเขียนรายชื่อไว้ให้
เป็น รายชื่อบ่ครับ อ๋อเป็นรายชื่อเฮ็ด
บ่คนคนในบ้านมาบ่
ก็มาคือกัน
คนบ้านเรา
ก็มาคือกัน
มามาเสริมดวง
เสริมดวงผู้เขาเจ้ามา
สวด
ครับ
ก็มา
สวดให้ถูกเลขได้บ่
มันก็ขึ้นอยู่กับบุญเก่าเฮาพร้อมเด้
<laughs> อยู่กับบุญเก่าเยอะดวงนะครับผม
เพราะว่าห่างห่างคนก็ไปเสริมเรียงอันเรียงอันดวงชะตาเฮาตกจังซี้นะมันก็ไปเสริมเรียงพูนห่างคนก็ไปเสริมเรียงงาน
อ๋อครับผม
บ่ถูกเลขจักเที่ยแหม
ครับ
โดนแล้วเด้สองสามสี่งวดแล้วซื้อลาวฮานอยก็บ่ถูกเสียดหน้าเสียดหลังอยู่อ่ะ
มาเอามันก็ตัวเดียวกันแล้วก็บ่าวเฒ่าเอาไปเนาะ
บ่รู้เด้ค่ะบ่ได้รู้บ่ได้เบิ่งคลิปเพิ่นบ่รู้เรื่องราวเลย
มีแต่ผมเบิ่งครับผม เพราะว่าผมจะติดตามทางช่องเพิ่น แล้วก็เอาตัวเลขแนวทางไปลงช่องนะครับ
อันนี้รู้จักแม่วิทย์เดะนี่แม่วิทย์เพิ่นเว้าก็เลยรู้ก็เลยถามดอลลาร์ให้พามามีคนไปเอาคลิปเพิ่นไปว่าซั้นมีอยู่บ่าวเฒ่ามาเอาอยู่ว่าซั้นเดะ
ครับ
ก็
ก็เคยมีผู้มาหาหลายคนดอกแต่ว่าหั้นบ่ค่อยบ่ค่อยให้เขาเจ้าถ่ายหั้นนะ
บ่ค่ะ อืม
เทิงก็เว้าบ่เก่ง
อืม
อันนี้เราก็บ่
พร้อมเลย
ครับ
ได้ถ่ายหน้าดอกไปหาไสแล้วเราก็บ่ถ่ายหน้าดอกค่ะอาจารย์บ่ถ่ายหน้า
บ่ค่อยหมานจักเที่ยติ
ครับ <laughs> บ่ค่อยมักครับ
บ่ถูกหลายเดะนี่เบิ่งดูอาจารย์สิถูกบ่งวดนี้
อายุเท่าใด
หกสิบสองค่ะ
หกสิบสอง
สิเต็มแล้วนี่
หกสิบสองหกสิบสอง
สิเต็มแล้วอีกบ่กี่มื้อก็เต็ม
วันที่ วันที่
โอ้ย
วันที่เกิดนะ
วันที่เกิดก็บ่แน่ค่ะรู้แต่ว่าเกิดวันศุกร์ยามเกี่ยวข้าวอีเหลียง
จัดงานวันเกิดตอนใดครับ ตอนมื้อนั้น
วัน
จัดงานวันเกิดน่ะอยู่ตามบัตรประชาชน
ครับ
หนึ่งพฤษภา
หนึ่งพฤษภาครับ
แต่ว่าเกิดหนึ่งพฤศจิกายนนี่ล่ะคันแม่น
พ พศ
เกิดศูนย์ห้าค่ะเกิดเกี่ยวข้าวเกิดยามเกี่ยวข้าวอีเหลียงข้าวอีเหลียงเหลียงเต็มทุ่งก็สิปลายเดือนตุลาแต่ในใบเกิดน่ะ
อืม ครับ
ศูนย์ห้า
หนึ่ง น่าสิเป็น
อายุหกสิบสอง
ครับ
หนึ่งพฤศจิกาก็สิเต็มละราศีพิจิกราศีตุล
คิดหลายเนาะ
บ่
อือคิดหลาย
คิดหยังล่ะปู่
เออก็จักแล้วก็ขึ้นอยู่กับเจ้าตัวแล้วช่วงที่ตกปีนี้มันตกปีคิดคิดหน้าย้ำหน้าย้ำหลัง
อาจารย์ คิดหยัง มื้อวานไปหาหมอมาหมอก็ว่าเครียดบ่ซั้นก็บอกหมอว่าบ่เครียดทั้งที่จริงเครียดอยู่เครียดว่าถูกเลขนี่ล่ะ
มันคิดย้ำหน้าย้ำหลัง
แม่น
ครับ
แต่ว่าคิดทบทวนหาลางเที่ยก็คิดเรื่องที่ผ่านมาแล้วแล้วก็คิดในอนาคตคิดตบหน้าตบหลังแล้วคนย้ำย้ำคิดย้ำทำอยู่จั่งซั้นนะ
ครับ
คนแก่
เฮ็ดงานหลายอย่างก็เลยคิดนำหลายอย่างพร้อมครับ
เพราะมันตกมันตกมาจั่งซั้น
ครับ
อันนี้ว่าตามอายุ
ครับ
ว่าตามอายุว่านั่นเบิ่ง
ค่ะ
แม่นครับ
ตามเลขซื่อซื่อบ่อันนั้นดอก
ท้วงมาโลดอาจารย์
เบิ่งตามเลขเบิ่งตามอายุซื่อ
สิแม่นอยู่ เป็น ตรวจมื้อวานคืนนี่ก็บ่มีโรคหยังไปหาหมอจักรีหนองหานเดะ
ครับ
เบิดสามพันกว่าหมอว่าบ่มีโรคหยังมีแต่นิ่วในไตเอ้ยมีแต่นิ่วในถุงน้ำดี
อืม
โดนแล้วไปเอาออกหรือยังยังว่าซั้นไปเอาออกนะซามร่างกายแข็งแรงเพิ่นว่าเพราะว่าเป็นโรคหัวใจเดี๋ยวแก่ตัวมาถ้ามันมีอาการนี่ก็สิลำบากเราเพราะว่าเราเป็นโรคหัวใจเลาว่า
ครับ
สิเป็นโรคเครียดนั่นล่ะเลขบ่ถูกก็เลยเครียด
มันก็มันก็ขึ้นอยู่กับบุญเราเนาะแต่ว่าหาลางเที่ยก็
ค่ะ
หาลางเที่ยตกมันก็ตกปีบางปีเรา มันก็เกิดขึ้นอยู่กับดวงเราพร้อมวาสนาเราพร้อม
อืมครับผม
หาลางตกปีป่วยมันก็ป่วยตกปีเจ็บมันก็เจ็บเดะคน มันขึ้นอยู่ระหว่างมันอยู่ อันนี้เว้าตามมันนั่นดอกว่าเว้าตามพื้นเพตามตำราเพิ่นว่าไว้ดอกว่า
แม่นอยู่ค่ะ ค่ะ
ครับ
ค่ะ เรียนเนาะการเรียนรู้เรียนมาก็รู้มาก ก็เว้าไปตามที่เราร่ำเรียนมาล่ะอาจารย์ อันนั้นเอามาให้เพิ่นแล้วบ่ฮึ สบู่กับยา
นี่ครับ ยาแม่ป้าเอาไว้ใส่
สบู่เพิ่นพ่อปู่นั่นก็เลยให้เพิ่นก้อนหนึ่ง
ให้ปูไปก้อนหนึ่ง ยามันในกระเป๋าป่ะครับ
บ่เอาไว้ท้ายมอเตอร์ไซค์ ยาแคลเซียม ว่าสิเอายาสายตา มันพันเบิด แคลเซียมก็บำรุงกระดูกแก้ปวดกระดูกปวดเก้า ผู้ใดเป็นเกาต์เป็นกระดูก
ยาอิหยัง
ยากระดูกล่ะผู้อาจารย์
เกี่ยวกับไอ้กระดูกครับผมพระอาจารย์
ปวดกระดูก ปวดเก้า
ครับ ปวดตามคองอตามกระดูกยังครับพวกเข่าพวกหยังนี่ล่ะ ครับมันเป็นแคลเซียม
กิน แคลเซียมบำรุงกระดูก
ครับ
เป็นโรคเกาต์เกาต์บวมๆก็เซาบวมค่ะ
ครับ
ปวดตามคอตามมือ
แนะนำสินค้าพร้อม <laughs> แนะนำสินค้าพร้อมเลย
ยาสายตามันเบิดส่งมื้อเช้านี่เบิดทุกกล่อง มื้อนี้ล่ะสิมาฮอด
ครับโอ้บำรุงสายตาขายดีอยู่แล้วครับ
อืม ขายดียังบ่เบิดยังค้างยังบ่ได้ส่งเพิ่นอยู่ยามันเบิดก่อน เอาตัวเลขอาจารย์เนาะเพิ่นให้ตัวใด
เดี๋ยวให้พระอาจารย์เขียนให้ก็ได้
เออให้เพิ่นเขียนให้
ครับเพราะว่าปกติพระอาจารย์เขียนเอง
มา
ครับผม
กระดาษบ่
มีกระดาษ
บ่ต้องเว้าหลายใหญ่ห่างพี่น้องนะครับ ให้พระอาจารย์เขียนให้เลย
เพราะปกติแถวนี้เราไปเราไปหลายวัดแล้ว วัดอั่นบ้านนั่นดอนหันนี่เข้าไปน้อคิดอยู่ เคยเข้ามาปีนั้นปีก่อนพู้น
แต่แต่กี้มันก็มีมาหลายคนอยู่แต่ว่าบ่บ่บ่ถ่ายนะบ่ให้เขาเจ้าถ่าย
เออแม่น แต่กี้น่ะ
เนี่ย
บ่าวเฒ่ากับอั่นยายหมูเรามาขอนะขอก็เอาเอาแล้วดอก
อืม
ครับ ก็เทิงเพิ่นอยากร่วมทำบุญนำล่ะครับพระอาจารย์เพราะว่า เอฟ ซี ก็ หลายท่านคัน อั่น มีอิหยังเกี่ยวกับทำบุญที่วัดเพิ่นก็อยากทำจั่งซี้ครับเฮ็ดถนนหลังคาหรือว่าสร้างกุฏิจั่งซี้ครับผม
แม่น สายนี้มีแต่สายบุญเบิดล่ะค่ะอาจารย์
ครับ
สายคนเล่นเลขนี่ มีแต่สายบุญ
ครับ
ได้มาก็ต่อบุญไว้นะ
เพิ่นก็อยากได้แนวทางตัวเลขไปนำ
อืมแม่น
<laughs> ร่วมทำบุญนำครับผม
อันนี้ก็เป็นแค่แนวทางนะ
ครับผม ครับผมพระอาจารย์เขียนให้แล้ว ใส่ตาเลยพี่น้อง ครับ
ก็น่าอยู่นะสงบสะอาดพร้อม มีต้นไม้รอบข้าง ใครก็อยู่วัดในบ้านนะ
งวดที่ผ่านมานะครับ หลายท่านอาจจะได้ติดตามทางช่องดอลลาร์ชาแนลนะครับผมแม่หมูพาโชคบ่าวเฒ่าชาแนลนะครับของพระอาจารย์เขาที่ หกสอง ตรงๆนะครับ ตามสามตัวเกือบแตกพร้อม
บ่
ครับ เจ็ดหกสอง
บ่ออกหกหกสอง
ครับมันออก หกหกสอง
ถ้าบ่เบิ้ลหน้าแม่นถูกนะ
นะครับผม ทางช่องดอลลาร์อาจจะติดตามกันหน่อยนะพี่น้องเนาะนะครับ
ช่องน้อยอืม
ครับ
ตัวนี้คือเลขฝันนะ
ครับ
ตัวเลขฝัน
เลขฝันบ่ครับพระอาจารย์
ตัวเลขฝัน
โอ้
ศูนย์สามเลขฝันนะคะ
ศูนย์สามนี่เลขฝันนะครับผม
โอ้ สวยเลย
ครับ
เอ้า
อืม
ถูกแน่นอนงวดนี้
นี่ครับ พระอาจารย์ฝันว่าอย่างไรครับผม
ฝันว่าอันมีผ้าขาวอันคุณนุ่งมาจากรอพระรอพระแล้วเพิ่นมาบอกเพิ่นมาเขียนให้บ่แม่นว่าเพิ่นเว้าหรอกเพิ่นเขียนเขียนแล้วเขียนแล้วเพิ่นยื่นให้เบิ่งเบิ่งแล้วเพิ่นก็ไปเพิ่นก็บ่ว่าจั่งใด
อ๋อ เพิ่นเขียนให้เลย ครับ อืม นะครับผม
ฝันว่าจั่งใดก่ออาจารย์
ฝันว่าผ้าขาวมาบอก
ผ้าขาว
ครับ
มาบอกเป็นตัวเลยบ่คะ
เขียนให้
เขียนเพิ่นเขียนเขียนแล้วเขียนแล้วก็ดีให้เบิ่งดีให้
เขียนให้ เขียนเป็นตัวเลยน่ะ
เพิ่นเขียนตัวนี้ล่ะเขียนตัว
เจ็ดศูนย์สาม
เจ็ดศูนย์สามอันนี้มาแยกออกไปนี่ซื่อ
พระอาจารย์ตัดให้ศูนย์สามเด้อพี่น้องนะครับ
อ๋อ
คันผู้ใดมักเจ็ดสามตัวเก่านะครับผม หรือว่าศูนย์เจ็ดก็ตัดเองได้ อันนี้เป็นเลขที่พระอาจารย์ให้กับทีมงานไปแล้วนะครับผม
คนเล่นเก้าสามหลาย สิมาแปดสามนี่บ่
ครับ แปดหนึ่ง แปดสอง แปดสาม แปดห้า นะครับ ห้าแปดสอง ห้าแปดสาม นะครับ เลขฝันนี่ก็ศูนย์สามกับเจ็ดศูนย์สามพี่น้องนะครับ จริงๆแล้วพระอาจารย์ฝันชุดเดียวแม่นบ่ครับผม
เจ็ดศูนย์สาม
ครับ เจ็ดศูนย์สาม เลยนะครับผม
แปดแปดหนึ่งแปดสองแปดสามแปดห้า
ครับ
ศูนย์สามเลขฝันห้าแปดสองห้าแปดสามเอาฟันตัวเดียวแปดสองค่ะ
ครับ
<laughs> ขอให้ถูกขอให้รวย
เอาละครับผม
เลขมาสามก็สิแปดสามตัวเนาะ
ครับ
เอามาแปดก็สิแปดสองแปดสามนี่ล่ะแปดหนึ่งก็ดัง
อันนี้ฝันนะครับผม เม็ดเดียวชุดเดียวด้วยพี่น้อง อันนี้พระอาจารย์ตัดให้นะครับผม
นี่คือเลขฝันเนาะอาท่านผู้ชมถูกหวยรวยๆไปนำกัน
อันนี้เป็นเลขชุด แปดสอง แปดสาม แปดห้า นี่เป็นเลขชุดของพระอาจารย์อยู่แล้วนะครับผม
สี่ตัวนะสี่ชุดเนาะ
ครับผม
หลักร้อยคือห้าเอาค่ะแปด
อาจารย์เขียนให้เลยพี่น้อง
แสดงว่าวิ่งแปดเอาท่านผู้ชมโชคดีรวยๆถูกหวยไปด้วยกันนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ